สะโอนไปก็ขึ้นมาเร็วโม
ขึ้นแล้ว
เออจะได้มา
เอิบเกิด ปลาเผา
ปลาเผากินกับพันข้าวปุ้น
ปลาเผาเอิบเกิด
นี่พีนมาค้างนี้ได้ทุกคนได้พูดอะปลาตก แค่มาห้อยอยู่เอาไข่ท่าทุกท่านมาพงเว้าคันเอาไข่แบบนี้ท่าแบบนี้แหละมันสี มันสีปีไม้ป่ามันไหม้ตะไคร่เดี๋ยวมันแฮมเข้าไปในพุ่นเลย
หมดนะ
หมดก็มี
อืม
ลำฮอนเลย
อืมอันนั้นพอดี
ไปเลยเนาะ
มีแหละเลยเดี๋ยวพอน้ำลายเลยเนาะดิเชียว
อืมไปเอาผักหอมมาขึ้นมาเสิร์ฟ
อืม
ต้องลง
ยายพักยายมีท่าใช่ก็
อีทบ่
สีชมพูก็มี
ดำ
สีชมพูมีป่ะ
อืมมีมีสีเขียวพร้อมแต่กูไปกินเลือดมันยังกินนะมาแล้ว
แซ่บบ่ อืมแซ่บสีมือป้าเอ็ดนะ
พี่เลยเชฟนะเจ๊หวาน บอก
แซ่บหวานพันพุนคำใหญ่ๆ
อืม
อ
อื
ื
ม
ม
โยนมือไปล้าง
ยังล่ะ
ล้างแล้วบ่
ยังล่ะ
เออ กินกินอันนี้ย่าแล้วไปหาซ้อมพรเนอะ ซ้อมพรเนอะมันได้ก็หวานสองคนนะ
ไปซ้อมบ่หรือไปซ้อม
ไปซ้อน
ไปซ้อม
ไปซ้อมบ่
แช่หาความเด้อ
ซอมมีลุงว่าซอม
ฮะ
แช่หาความ แช่
แช่เพอ
แซ่เน็ตเพิ่นจะเปิด
ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับชมสบายดีตอนเช้ามื้อนี้ก็ ตอนเช้ามื้อนี้ก็ มีแต่ไปหน้าทุกคนเลยอยู่ฮื้นมื้อนี้สิมาซอยเม่น แตงโมเพื่อแตงโมมาซอยสามมุกน้อยเป็นไปโรงเรียน มื้อนี้ สิ มาเฮ็ดพันกระปุ่นทุกคนเลยมาพงเพชรมาแต่เวลามาปีใหม่นี้แหละ แล้วปีใหม่แล้วก็สิได้มือเฮ็ดเวอีก อืมมื้อนี้สิมาซอยเม่นซอยเพลตะเฮาอยู่ฮื้นนะทุกคนเลยมื้อนี้ ไปซอยเม่นก็ตอนนี้ก็ สายๆซอยเม่นแล้วสิมา มื้อนี้สิเฮ็ดพันข้าวปุ้นปิ้งปลา ปิ้งปลานิ่นโตบักใหญ่ๆเลยมื้อนี้ ถ้าพอดีเขาสมุกน้อยขึ้นมาตรงเฮ็ดนำ เขาก็ขึ้นมาทันเขาไปขึ้นมีมาทันแล้วก็จงกับเขาทุกคนเลยจะน้อยแตงโมมามาซอยซอยเม่นแน่อืมมาซอยเม่นทุกคนนะมื้อนี้ มาพงก็มาละมาปีใหม่ มา มาไอ้เพอ
มาเรีย
มาดินปีใหม่ เอฟ ซี ถามหลายหลายบุพงไปตั้งเลยมีมาปีใหม่มีมาบ่ มาแล้วมาตะวันนี่ทุกคนเลยมาแล้วก็ได้ซื้ออัน ปลานิลมาย่าง เลี้ยงสามุกสาโมมานี่ เข้าซอยเม่นทาจะน้อยเขาเจ้ามา กำลังปูพา ตะ พยาเข้ามา ซอยพาดิ ซอยพานี่แล้วเอาเฮินรถนี่ออก อันจะแล้วแล้วยังมา
ยังดอกเวลาหนึ่งอ่ะ
<laughs> ไปตัก ทะเบียนว้าวพันกระปุ้นจากว่าจะดีมาเนี่ยเนาะ
ฮะ
ถ้ามีแล้วกินพันกระปุ้นไม่จะดีมา มีอยู่ใกล้ตาบอดตัวหนึ่ง
โอ้
อืม
เอาไก่เอาเพิ่มเด้อ
ใกล้ตาบอดนะเปล่า
พอได้เอาไก่ไม่ได้น่ะ
ไป โอ้โหตักไปเลย โพ่ไปทอผู้ก้อนผู้
ถ่ายถ่ายถึงเลยเพิ่มถ่ายถึงเลย
ใช่แล้ว
ถ่ายแล้วป่ะ
ไปออกไปเลย อืมเรียบร้อยหมดสองกองทุกคนเลย ปลาตัวหลายเติบเต็มบอตะเลย มาดังไผ่ก่อนทุกคนเลย ปั่นเม่นแล้วกินนี่ ดังไผ่ย่างป่าปลาลมก็แห้งนะมันนี่ พูดนะ อยากป่าพงไปซื้อข้าวปุ้นมาเลย จะหน่อยเอามาย่างปลานิ่นทุกคนเลย ดังไฟ เอาเสื้อตู้ไว้ในมันแข็งแล้วจะหน่อยมันมา ย่างมันอันละลายก่อน โอ้
แม่
เอาป้านะ
ฮัลโหล กระปุนบ่
อันนั้น อืมเขาปุ้นแบบเขาปุ้นเวียงจันทน์เส้นน้อยก็เลยสะ
กระปุน
นี่น้อยหนึง บัดเส้นนี่บัดเพอ
เขา กระปุนดำบ่นี่
อืม
อืมมันยังละเคอะมันคุยก่อน
มันไม่คุยมันเพอ
อืมพงจะเฮ็ดมักเฮ็ดไปเลยนี่เกือท่าป่า
เกลือป่า
ฮะ
เกลือป่า
เกือเออป่า เอาไข่เชื่อบ่
ใช่ไข่ขาวไหมยังมีไหม
มันเป็นแต่แซ่บเลย นี่จีไข่ตัวนี้เลย
ที่กินโม่
จี้แล้วล่ะโม
เบิ่ง
บุพวกเอาเท่าไข่ขาวมันบ่
อืม ก็มีเห็นเอาไข่แดง โอ้ค่ะ
อืมเอาสิมาเออปะนิวนี่เอาพงเฮ็ด
โอ้ยเขาจำมือนั้น
เย็นทิพย์ไหม
บาส
น่ะ
บาสพงเอิบ เอิบปลาบ่
สะโอนไปก็ขึ้นมาเร็วโม
ขึ้นแล้ว
เออจะได้มา
เอิบเกิด
โอน
ปลาเผา
ปลาเผากี่กระพันขปุน
ปลาเผาเอิบเกอเออนั่นเลยวะ
ให้หลายคนรู้จัก ขนาด ตอนเลย
ก็ชื่อคือทานนี่เขากูนะ
เมื่อแล้ว
เออถุงถุง
เช้าไม่ทัน
ขปุนคือเสแล้วโมขปุนโม อ่าขปุนดำแน่ขปุนขาวแน่โมกินอันดำไม่เลยโมเนอะ
สลัดเดง อันเลอก็กิน ตัวดำนี่
ขี้ดำคือมึงกินอันดำนั้น
ตัวดำนี่ผัดเช่นเคออะไรเนาะ แต่ตัวนี้เป็นเส้นแหลก
อืม นี่เอากือเชื่อไข่ทุกคนเลยเออ จะหน่อยยางยางแล้วจะมาลุขปุน ขปุนกับขปุนดำก็มีเดี๋ยวนี้อ๋อตัว ปุนดำกับปุนขาว สมุกน้อยไปก็ขึ้นมาตรงเหตุแล้วจะน้อยมา มื้อนี้อยู่เฮือนพันกระปุน มื้อนี้บ่พงเลงทุกคนเลย พงมาแต่เฮ็ดงานมาพักปีใหม่ เลงแตงโมกับสมุก
มันมาแล้วเลือดไม่เท่าหัน
มาแล้วบ่ อยู่ไหน
อืม
ทิมเซอร์ เพราะจะลด อืม ทานเจอ ยางคัก มายางป่าทุกคนเลย อุ้ย เพิ่มอันนั้นมาละมง
บ่จัก
พักเราว่าพักโลกพักกลำนะ
ก็เออ
พักมันก็มีทงยางนะ หวาน
ไม่เห็นได้เม็ดแล้ว
เป็นเพิ่มเห็นลูกผู้เชื่อ เพื่อข้างมันพักในเชนเฮอกินี เอามาเม็ดนะ
ผักหอม
ผักสลัด ผักสลัดผักหอมผักเลย ผักพงมันไม่กินเลยค่ะ อ้าไปซื้อกระปุ้นนี่ฮันสดานะ พ่อแล้วก็
โอ้กระปุ่นโอ้กระปุ่นมันกันหน่อย พอแล้ว ยางป่ายางป่าชุกเบิ่งลูกกระปุ่นนะ
ถ้ามันชุกก็ล่ะ
อืมป่านี่นานชุกเลยเอายางป่าชุกอีลูกกระปุ่น แจ่วเด้เพื่อเฮ็ดเป็นอีโมเฮ็ดเป็นบ่
มันไม่เคยเฮ็ดแจ่วพันข้าวปุ้นแล้ว
แล้วแล้วพี่ได้กินแล้วอ่ะนะเฉยตำแจ่วเชื่อมะนาวหรือว่าไอ้แจ่ว
ป้าเออ
ไอ้แจ่วหวานนะ บ่
เฮ้ยปลาปลาเอ็ดแซ่บบ่
แซ่บ
ตำแจ่วเชื่อมะนาวปลาของเรา
อะไรป่ะ
อืม
โอ้ เจียวเจียวสิ
นี่พีนมาค้างนี้ได้ทุกคนได้พูดอะปลาตก แค่มาห้อยอยู่เอาไข่ท่าทุกท่าน มาพงเว้าคันเอาไข่แบบนี้ท่าแบบนี้แหละมันสี มันสีปีไม้ป่ามันไหม้แต่ไข่เดี๋ยวมันแฮมเข้าไปในพุ่นเลย ปลาสุกเงามาลุขปุ่น เชลเลพรมึงด้วย คู่บ่ไอ้ซ้อมพรบ่ ฮะ ประโกดบ่
พรพรเป็นแถว
พรเป็นแถวประโกด พรมึงด้วย อย่าเบิ่งนี่ มันห้าวบ่ ไม่มีกา พรมึงด้วยเอา กูบ่ไอ้ซ้อมพร อ่า มีกาเพ้อ พรมึงด้วยสิ แบบนั้นบ่ชอบพรนะ พรมันเอาเดียวเลยว่ะโอ้ปะโกดคู่พี่เอาได้ใด เออ เออ ฮาด อืมสมุกน้อยไปกับซ้อมพรทุกคนเลยครูบ่ซ้อมพรไปเขา ขึ้นไปรีบ ซ้อมพรจะเถอะ แล้วแล้วบ่ซ้อมพรนะ ได้จักจังหวะ
บักหลายบักหลายนึง
ถ้ากินนึง
ได้ได้บักหลายๆนึง
หลายคนกิน
คู่บ่ซ้อมพรบ่
อาจารย์พร
พรมึงด้วยแบบเลิก
ผลเอาคะแนนบ่
มันไม่มีเพลงอืม
พรเอาคะแนน
ชิชิเลือโทรศัพท์กูจ้ะ ชิเลือโทรศัพท์กูดูนี่
ไม่เท่ากัน
บอสนี่ฮัน
พรเอาเลิกกินนี่นะ
บอสนี่ว่ะ
อีหวานเต้นน้ำ
โอ้โห พรก็มีเป็ด
แม่นี่อีหวานเต้นนะเต้นเป็น
จ้างเลย จ้าง
จ้าง
จ้างแล้วได้เงินบุญ เงินออก จ้าง
พร้อมช่วงท่าได้จ้ะ
โอ้ยปีนี้ก่อนมาครั้งนี้ โอ้เพิ่ติดแล้วนี่
เออ เอาออกมันเนาะแค่แกะอันนั้นเนาะไข่มันเนาะนั่น
นี่ เออ ขับเลยแบบนี้
ทางกินนั่นสิ
มันอยู่ในป่า
เอา
อืมสิมาลุกขปุนบาทนี่
หลายคือ
บ่กระปุนก็
เออ
ปุนดำกระปุนขาวก็มี
<laughs> ยอดซื้อสลับเดียวแล้ว
เออ
โม่แล้วเยอะนั่นดำนั่น
นี่เอากระปุ่นแดงน้ำ
มีบ่มันไม่มี
มีมีบ่
อืม
กระปุ่นแดงมันนึงเนาะปุ่นแดง
อืมตัวนี้เคยจะสุกแหละ
ปุ่นแดงปุ่นดำ
อือ
โลบ่ป้า
โล
สุกได้ได้
ซุกบ่
เออ
เอาลงมาตั้มๆที่จุให้นะฮะค้างนอนขึ้นลูกกระปุ่น เขาเอ็ดดีละ
เอาค้างมอโลกระปุนขึ้น
น้ำก็หลายก็ดอก
ต้มอาบพร้อมมึงไม่อาบน้ำสามมื้อแล้วนะ
ดีได้ฉันนั่นก็เคยเช่น
จะมื้อแล้วไม่อาบน้ำนะโม โอ้
เจ้าน่ะอาบบ่
ตัวนี้เฮ็ดเพื่อตัวนี้นะ เจียวน้ำตาล หืม
เจียวน้ำตาล
เฮ็ดเจียวหวานบาดนี่ ว่าเสือกระเทียมเสือบะโทดิน นี่หลายๆเด้อเจียวเด้อ
หลายบ่
คาริป้าเสื้อ
คุย
ชูชุคุยหลายเด้อ
เสื้อมดนั่นน่ะเนาะลุง
อืม
โทดินน่ะ
มันแล้วเทมันหมดนะบ่
พอดีละ
พ่อ เชื่อมดนะพ่อ
พอบ่
มันพ่อทั้งหมด
หมดน่ะ
หมดก็มี
อืม
ตำเขาเลย
อันนั้นโทดิน สมหรือตัวดิน
เอาไปเลยละ
อืม
บิเละไปเลยเนาะ
มีเละเลยเดี๋ยวพอน้ำลายเลยเนาะดิเชียว
อืมไปเอาผักหอมมาขึ้นมาเซอร์
อืม
ต้องลง
เจียวมะถั่วดินน้ำตาล
หวานน้ำพักมันด้วยหวาน
เจียวหวานตัวนี้เจียวหวาน
ข้าวหอม มีบ่
ผักหอมมาเด้อถงมัน
อยู่จาง
ผักมันเอาขึ้นมาลา
นี่
ตะกาจะมา
แล้วแล้วทุกคนเลยชุกแล้วนี่นะ เจียวกับแปลงแล้วล่ะยังตะลุกกระปุนบาดนี่
โละขปุน
อ๋อ ชุกแล้วได้โมยเลย
ชุกกับสจานเห็น ปลาเด้
ก็จัดน้อยพูดไปเอากระตุกมาเจอ
เป็นแต่แซ่บเลยเนาะ
อืม โอ้ชุนพง
อืม
ได้เลิงเลยนี่ มันมีไม้ป่านเปล่า
อะไรล่ะไม่ทอนะ ไม่ทอเกิดกับไข่นะบ่
นี่ปลากระชุกเลยทุกคนเลยยังโละข้าวปุ้นบาดนี่ อืมตัว น้ำทันหอนอยู่จูไฟเฮาลุกๆโม
หนาวคือ
อืมกระตุกมาโทแห่ จะได้ลุกปุ่นทุกคนเลย นี่ปุ่นกะเส้นขาวเส้นดำอืม เมื่อคืนกินกราฟบ่โม
เนาะอีปลาเห็นอีปลาลง ปลา
ยายพักยายมีทาเชกระตุก
อ๋อ
เอาไม่นั่นแหละ
อืมหมอฝนและแตงโมมาโละทุกคนเลยไปดิอ๋อ
ทุกคนอยู่
น้ำมันเย็นลง
ฮะ
อ๋อ อืมเส้นดำ
ปลาเด้
ว่า ยังไม่เจอ
ชุกโลโมจำได้ไหน
<laughs> ว่ามันกระทางพุ่นมันนั้นพุ่นละเปิดพุ่นละเอาพาหม้อมาเกิดไปเลยผ่าน
ตัวตัว ตัว ลาลาลอง
พี่ด้วยแม่มชุกแล้วเปล่า
แพงอยู่ เป็นยาวอยู่ อยู่ไผ่เฮา อ่ะ
เม็ดพี่เลิกก็พี่เป็นพี่เลิกว่ะ
เป็นพระอีโมเช
เส้นดำน่าเป็นตะแซ่บ
ชุกแล้วหรือว่า
นั่งแข็ง
บักแข็งนึงเอามาอีไหมนะ
ลองลองลอง
อืมลูกกระปุนกันชุกทุกคนเลย ปิ้งปลากับปิ้งเลย มากินเมงมะโถแห่ก่อน โอ้เมงมะโถแห่นี่แซ่บแต่กิน มันเป็นนะก็ เป็นไหมในวันนี้นะเนาะ เป็นใหม่ๆกินครั้งแรกมาปีเลย โม่เคยกินโม่
มันเป็นนักจาน
เอาเลยล่ะ
มันนักจาน
ปั่นถุน เอาปงบานนี่
อืมปลาปรุงอ่ะ
ปงเชิงซ้ำนี่บ่
อืม
ขอบคุณนั้นสุกละ
อืม มันตักไม่ได้ฉัน
โอ้ข้าวปุ้นดำ น้ำก็ดำเนาะน้ำมันเนาะ เขาย้อมสียักษ์
ย้อมมาบ่
น้องสีดำ
นะย้อมสีเอา
ย้อมสีผสมอาหารไป
เออกระทับขี้ท่านไพ่เชื่อ
แล้วเราคิดฐานไผ่เลย
อืม
เป็นบ้าบ่
แล้วล่ะ
กินใบโอนกะ
กินล่ะ
เม่นกับพี่จ้อยน้ำ
อลีล่ะ
อืม
ข้าวก็เยอะ
เอาเงินมาบ่อีลุงว่า
อืม
ไปหวานจ่าย
มีแต่พันมีแต่พันอีก กระปุ้นสีอีกก็มิ่งกะ
กันนั้นล่ะ อันนี้ล่ะ
อีดบ่
สีชมพูก็มี
ดำ
สีชมพูมีป่ะ
มาแล้วบ่เนี่ย
อืมมีมีสีเขียวพร้อมแต่กูไปกินเลือดเม็ดอังกฤษนะ เข้ามาแล้ว
สีเขียวก็มีอีก
เข้ามาที่นี่
ผู้เฒ่าก็ไม่มาอีก
นี่เรียบร้อยทุกคนเลยข้าวปุ้นกะปลากระชุกเลย อืมมามาทุกคน กินพันข้าวปุ้นน้ำเดียวมานี่เมงมาเท่าแห่แน่
ถ้วยไหม
โถ้ยโม
ก็เบื่อนะ
นี่แล้วแล้วทุกคนเลยมามามา โอนกินก้อนละ
อืม
จงเฮอบุพงขึงหนึ่งบุพงเข้าในเมืองแหลนเข้าในเมืองจะเนยมามาฮอด เอากินทา ไปกินมาตอนนี้โอบ่ายสองโมงเลยหิวข้าวแล้ว
ขันทาใช่เนาะ
อืมขัดทาเฉอะ
แค่เดียวจ้ะ
จะท้องวะ
อืมจงเฮอบุพงกับโพเทาขึงหนึ่ง ป่าป่าตก
แก้วมาแล้วแก้วมา
คักเลยคักเลยคักเลยนี่
อืม กินกิน เริ่ม
อืมกินแบบนี้
ลองดู
นี่
อืม
สดบาทนี้
ซิมเนี่ยนน
โอดกินแบบนั้นบ่โอนแบบนี้เขากินนี่
บ้านนอกแห้งบอกไอ้ลุงวะ
อืมอืมนั่นแหละบ้านนอก
ลองดิ
มามาทุกคน
ชื่อถ้วยเป่าจ้ะนี่
นี่
อื
มาถึงเปิดวันนั้นนะ
ม
อีหวานเขาแกะนี่แกะอันเดียวเลยย่า
แซ่บแห้ง
แกะให้แม่นะหวานเอาเลย
อืม
ปลาไม่จะกินล่ะ
กินพักนะอ่านหนังสือเก่ง
กินพักกับเป็นกินพักอันเดียวเนาะกินผู้พักผู้
อืม
ไปซื้อ ผสมประสาน
มันหาห้าลองก่อน
มาดูดิเพนเออ
มาเคน
มาเด้อมาเด้อ
มาเลย พันกระปุนใด มาดู
อืม
เมมเขาให้พร้อม
กูเพิ่งเริ่มเชื่อกระปุนโม
ก็จากจาก
โอ้ย เอากระปุนมาห่อบาทนี่เสือ
กระปุนนี่นะ อืมมาดู
อ๋อตัว
อันเจ้าพ่อนั่นเด้
โอ้เสือโบงก่อน
เออ
ว่าคำเยอะใช่ไหมเสือ
มาแม่มามาดู มากินน้ำข้าวอยู่
อืม
เยอะบ่ทำไมไม่ที่รถเจอ
แบบนี้
แซ่บบ่ อืมแซ่บสีมือป้าเอ็ดนะ
พี่เลยแซ่บนะเจ๊หวาน บอก
แซ่บหวานพันบุญคำใหญ่ๆ
อืม
อืม
โยนมือไปล้าง
ล้างล่ะ
ล้างแล้วบ่
ล้างล่ะ
เออ กินกินอันนี้ย่าแล้วไปหาซ้อมพรเนอะ ซ้อมพรเนอะมันได้ก็หวานสองคนนะ
ไปซ้อมบ่หรือไปซ้อม
ไปซ้อม
ไปซ้อม
ซ้อมบ่
แช่หาความเด้อ
ซอมอีลุงว่าซอม
ฮะ
แช่หาความ แช่
แช่เพอ
แซ่เน็ตเพิ่นจะเปิดเพลง
เออเสียนิด เด้เขาเปิดอยู่กลางบ้านปุกกะพรไปน้ำเขาล่ะ
บาเพลงอันนั้นลูก
อืม เพลงเพื่อจะ
เพลงสาวเสียง
ชาวเชียงขวาง
เสียงสาวเสียงควาย
ซ้อมมือมันได้แม้นไปดิน ลงวันจันทร์หน้าคู่หายได้ เอาคะแนนบ่
ซ้อม
เอาคะแนนบ่
เพื่อเต้นง่างกับผู้นั้นก็ได้ซิป
เออ
เอาลำเดียวได้
อ้อมเดียวสองคน
น่ะพงมาแล้วเด็ก
พงแล้วมา
เอาเม็ดคน
สูงๆพี่นะเงาก็ไม่
มา
บ่าวสมพงษ์ก็พอดีมากหูดังดีลี
ป่าวัน
อืมพงก็มาพอดีไปในเมือง
ตุ่มหกเขามี เอาไม่ได้ตัวหางมัน อีโมอีโอนกินอันนี้แซ่บมันบอก
อืม
กินเหรอ
กินอันนี้นี่
โยนกินอันนี้โยนไอ้หวานไข่ได้ไหน ไข่ท่าเกือ เคยได้กินโมน มีเคยได้กินกินรอบมึงรอบไปเฉยแสบ
เพิ่ม
เข้มบ่
ใครทักเธอ
เข้มเข้มเข้มมันมันย้ำมาอีโอนกะ รถ
อีโม่เจอพี่ มีออบีเพอ
จงไว้ปะ
เกินซอยเม่นได้ได้สองห้าสามห้าหนึ่ง
กูยลุงนะ
อ่า ปลุกแต่เช้าได้มาเด้อโม่ซอยเม่นซอย
นะ
เป็นน้ำหันเฮิมลุง
นะ
เออ
ไม่ไปให้เขาไม่เฮอไปมั้งล่ะ
ไปนำ <laughs> โอ้ยไปนำกูเอากินพันกระปุ้นได้ชื่อดอกกูเบิ่งมึงไปหายบ่โม่ไป เอากูกินพันกระปุ้นได้มั้นี่โอ้ย
เจ้าไปเฮอเขาไป
ข้อยาเลยจ้ะ ข้ากินพันกระปุ้นเจอ บอกคนเม่นซอยอันซอยเม่นซอยได้ เฮ็ดยืนยืนยืนอยู่แล้วตามเบิ่งนั่น
เออห้าว
เออเธอนาจะยาเอิ้นเลยเธอนา
น่าทำ
อืม
เออ
ทีนี้เชื่อตัวได้นะ มันแพงหัวเรื่องมันมัน
พอเลิกพง
ถึงแป้งที่เดียว
อืม
มีแพ้
เป็นน้ำยาไหม
มันมีเป็นเกลียวกับยา
เขาเอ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 าเขาจะได้นอน ใช้ของอะไร บอกกูหาก็วันนี้ไปมันเห็นเขา
มาร้านเต้านี่เนื้อตอนนั้นไปป่า เต่าเนอะ ป่าเด้อมันเดินอ้อมมันนี้ว่ะอ้อมเดินอ้อมมัน กระเป๋า
ไม่ได้กายอ่ะ
อืมเดี๋ยวคำใหญ่ยำไม่ได้บัดนี้
ขายลุงเธอได้เพื่อกินน้ำเลยนะ
เออ คือเลยเลยล่ะ
อืม
น่ะขายเอ้ยโอนแน่
ขายโอนยำเฮอบ่แล้วก็เฮาอีก
ขายขายเอ้ยโอนยำเมื่อแล้วก็เอาเฮาอีหวาน จะละยำเฮ้ยโม่พี่
บ่
ขายเฮ้ยโม่ อืม
คนลืม
ก็พาผ่ามาเลย
อืม
ยกข้ากินกับข้าว
อังกู
กินนึ่งทันยา
ถ้าไปหามากินได้กับข้าวได้
จะกินแตงโมกับข้าว
อังกู
มีพ่อเท้าแม่เท้านั่นมันคือข้าวนำมาพง เนี่ยผู้นึงที่น้อยมันเห็น
ขาดอีตึงเนาะ
อืมอีเพน
กินหอยอีตึงเด้
อีเพนมาเริ่มมันมา
จัก
ปีใหม่มันมาบ่
อืมมันมีมาดอก
ปีใหม่มีมา มันได้อยู่ลำโพมันระยะมาแล้ว
ถ้าเอามา ถ้าเอามาเคอชื่อน้ำยำไม่ได้กินนี่นะ
ย่างงั้น อีอีเงาะนะบ่มีเห็นอีกือนั้น มันไปทั้งเลย ขึ้นมาตรงเฮดแล้วไปดิ้นเลย
ไหนเหรอก่อน
ไม่เห็น อยากกินข้าวกับผัวละกับป่า
เอามาเฮานะ
มีแตงโมแน่มื้อนี้ มีแม่นแตงโมนี่ได้แตงโมสุกปู <laughs> แตงโมนี่จะไปไล่เอาแล้ว อืม
มันก็ยอดแต่หมด
อืมมังโม มีเมงปะโตแห่แน่แจ่วหวาน ปิงปลา อืม ข้าวปุ้นกะ จนจะเต็มกระซ้ำนี่จะหมดแล้วทุกคนเลยนี่
อืม นี่ว่า
มีจังอิ่มแล้วเปล่า
อิ่มแล้ว
อิ่มละ อืมกินแต่เฮิงคืออิ่มไว้ก็ดอ ไปช้อมพรบ่บัดนี้
เออ
ไป
แม่ไปเปิด
เฮ้ยมันได้เด้อ
ชอบน้ำกูนี่
โน่น
อืม
อีป้าเป็นหัวหน้าพาซ้อมมานะ
โอ้ ไม่พอนี่ซะ
ที่ว่ากินยาไป ช้อมพร
ไม่พอนี่พอ
พงเป็นดีเจเปิดเพลงแม่
เฮ้ยมันได้
บกดนะมักแต่งเพลง
พอนี่ซะ พอหน้ากระดาษ
ตอนนี้ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มเลยทุกคนเลยวันนี้อยู่เฮิรนซอยมันแล้วก็พาเดียวเฮ็ด พันกระปุนกินลู่ๆหลานๆมาหลายคนบ่พงก็มาแต่เวลาแล้วก็ได้ซื้อ ปลานิลมาตัวหนึงแล้วก็ย่างกินกับพันกระปุนแจ่วหวานทุกคนเลยปลาตัวถือว่า สุดยอดเลยมาพักปีใหม่นี่แหละบ่พงก็หลังปีใหม่แล้วก็สิได้กลับไปหา เฮ็ดเวอยู่เวลาอี ยังสาวเดินเพ่นเพ่นมีมาพักเบิ่งผู้แลฮอดมือปีใหม่คือผู้แลเพิ่นละมาบ่หรือมาแล้วก็เพิ่นอยู่เพิ่นก็อยู่ทุกคนเลยมื้อนี้เฮาก็พาลูกๆหลานๆกินพันกระปุน โอ้ถือว่าสุดยอดเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอได้ไหมขอบใจที่ติดตามนะครับชม